งานนี้คุณทักษิณมีเสียว
ก็คนที่เสียวแรกก็คือคนที่ออกกฎกระทรวง
ที่ผ่านมาคือการดีลกัน
อันนี้เป็นหมอตุล
ระหว่างฝั่งอนุรักษ์นะคะบางกลุ่มชีวิตของคุณทักษิณขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวคือดีลล่มเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้น
ก็เดี๋ยวดูว่าใครจะรอดหรือไม่รอด
ครั้งนะครับกฎกระทรวงเองเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเวลาที่จะย้ายที่ไปรักษาเนี่ยนะครับ ห้ามอยู่ห้องพิเศษ
คุยกันในรายการก่อนหน้านี้ที่ฉันก็ฟังอยู่นะคะว่า
นี่คุณช่อนะท่านผู้ชมนะ
เวลาพูดว่าศาลไม่รับคำร้องเนี่ยฟังดูเหมือนกับว่าเรื่องมันจบไม่ใช่ว่ายกคำร้องแล้วจบแต่จริงๆจะต้องบอกว่าเป็นการน่าติดตามต่อไปอย่างใจระทึกด้วยซ้ำนะคะว่าถ้าเกิดศาลไต่สวนแล้วเนี่ยพบว่าไม่มีการบังคับจำคุกตามคำพิพากษาจริงถามว่าต้องกลับไปติดคุกไหมอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะแน่นอนอยู่แล้วก็คือว่าถ้าไม่เป็นไป
ยังไม่จบนะ
นี่เป็นความเห็นจากคุณช่อนะครับนะ
ตาม คำพิพากษาของศาลเนี่ยเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าถ้ากระบวนการการขึ้นไปสู่ชั้น14เป็นไปโดยมิชอบเท่ากับไม่นับค่ะ
ที่ผ่านมายังไม่เคยจำคุก
เท่ากับไม่นับเมื่อไม่นับแปลว่าอะไรคะเมื่อไม่นับก็แปลว่าต้องไปจำคุกให้ครบตามคำพิพากษาซึ่งก็คือ1ปีนะคะก็คือต้องกลับไปเข้าคุกนั่นเองพูดภาษาชาวบ้านง่ายดายที่สุดนะคะตกลงป่วยจริงหรือป่วยไม่จริง
โมฆะ
ไปครับผู้ชนะมาร
คำถามสำคัญกว่าในทางการเมืองก็คือในเมื่อก็เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าไม่ได้ป่วยจริง แล้วก็ใช้สิทธิพิเศษ2มาตรฐาน3มาตรฐานต่างๆนานาในการอยู่ชั้น14จนอ
ก็ฟังก่อนนะท่านผู้ชมฟังก่อน
อกมาปุ๊บหายปั๊บเลย
คุณช่อแต่ในทางการเมือง
เดี๋ยวขอให้จบนิดนึงขอให้จบนิดนึงว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยคำถามสำคัญจึงอยู่ที่ว่า แล้วทำไมจนถึงขณะนี้จึงยังไม่มีการดำเนินการใดๆมันก็กลับไปสู่เรื่องเดิมก็คือ ที่ผ่านมาคือการดีลกัน ระหว่างฝั่งอนุรักษ์นะคะบางกลุ่ม <laughs> เพราะทุกหลายกลุ่มก็ไม่ happy เหมือนกันนะคะ
ไปรวมคุณหมอด้วยไม่ได้แน่นอนนะ
รวมถึงคุณ หมอด้วยที่จะบอกว่าอย่ามาเหมารวมผม
อันนี้อนุรักษ์ที่ไม่ดีลกับเขาด้วย
นะคะคือการดีลระหว่างคุณทักษิณกับฝั่งอนุรักษ์บางกลุ่มทำให้คุณทักษิณรอดพ้นกลับประเทศไทยโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวได้ซึ่ง
พูดถึงนะครับนะกรณีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งเรียกว่าทางการเมืองนะครับนะ นัดคำสั่งในวันที่30เมษายนนี้นะครับอันนี้คือก่อนนะครับนะ เวลา 13 นาฬิกาครับนะตามคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะครับนะอดีตสสประชาธิปัตย์ ซึ่งมีการยื่นคำร้องนะครับนะตั้งแต่วันที่10มกราคมเมื่อกี้ผมอ่านนะครับนะซึ่งยื่นคำร้องตั้งแต่วันที่10มกราคมที่ผ่านมานะครับนะเพื่อให้ศาลนะครับนะเรียกว่าไต่สวนกรณีที่กรมราชทัณฑ์นะครับนะอนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ซึ่งถูกศาลพิพากษาจำคุก8ปีแต่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับนะลดเหลือ1ปีนะครับนะแล้วก็ได้เข้า รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14นะครับนะโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลนั้นนะครับนะ เขาก็บอกว่านะครับนะโดยคำร้องของนายชาญชัยระบุว่าการอนุญาตให้นำตัวออกไปรักษานอกเรือนจำดังกล่าวเนี่ยอาจขัดต่อประมวลกฎหมายนะครับนะวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 89/2 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 นะครับนะ แล้วก็มาตรา 246 นะซึ่งบัญญัตินะครับนะให้การส่งผู้ต้องขังนะครับนะไปรักษานอกเรือนจำ ต้องเป็นไปตามเรียกว่าขั้นตอนนะครับนะของศาลไม่สามารถอ้างกฎกระทรวงพ.ศ. 2513 นะครับนะที่อาศัยอำนาจตามพรบราชทัณฑ์พ.ศ.
2560 มาตรา 55 วรรค 2นะครับนะ เพื่อหลีกเลี่ยงนะขออภัยกันนะเพื่อเลี่ยงนะเรียกว่าบทบัญญัติในกฎหมายหลักได้นะครับนะ อันนี้นะครับนะก็เมื่อกี้ถ้าใครได้ฟังคลิปจากคุณช่อกับหมอตุลนะครับนะแล้วหลายคนเข้าใจนะครับนะเขาบอกก็คือคนนี้ก็คือดร.ณัฐนะครับนะณัฐวุฒิวงศ์เนียมนะครับเรียกว่านักกฎหมายมหาชนนะครับนะ เรียกว่าแกก็ให้ความเห็นเรียกว่าเชิงหลักการครับว่ากรณีนี้เรียกว่าต้องแยกประเด็นให้ชัดนะครับว่า กรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ดำเนินการเรียกว่าบังคับโทษนะครับนะเรียกว่าตามคำพิพากษาแล้วไม่สามารถนะครับย้อนกลับมาลงโทษซ้ำได้อีกตามหลัก การกฎหมายสากลนะครับนะที่ว่าการกระทำเดียวกันนะครับห้ามลงโทษซ้ำ2ครั้งนะท่านผู้ชมนี่ ผมต้องอ่านอีกซ้ำอีกรอบนึงนะครับนะ คือดร.นัทนะครับนะเขาบอกว่า ก็ให้ความเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือกรณีนี้ต้องแยกประเด็นให้ชัดว่านะครับนะหากกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ดำเนินการบังคับนะครับนะโทษตามคำพิพากษาแล้วนะ ไม่สามารถย้อนกลับมาลงโทษซ้ำได้อีกนะครับนะตามหลัก การกฎหมายสากลที่ว่าการกระทำเดียวกันเนี่ยห้ามลงโทษซ้ำ2ครั้งนะครับนะ ดร.นัทนี่ก็อธิบายนะครับว่าแม้นะครับนะ พูดถึงคุณชาญชัยนะครับจะอ้างว่าการนำตัวออกจากเรือนจำนะครับนะไปยังโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตจากศาล นะครับนะแต่การควบคุมตัวภายในโรงพยาบาลครับมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยควบคุม 24 ชั่วโมง โดยจำกัดพื้นที่อย่างชัดเจนถือว่าเข้าเกณฑ์นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ สถานที่คุมขังนะครับนะตามพรบราชทัณฑ์ นอกจากนี้นะครับนะก็ยังไม่มีกฎหมายใดเรียกว่าบัญญัติว่าหากนำผู้ต้องขังออกไปรักษานอกเรือนจำนะ จะต้องหยุดนับวันนะครับนะ ในการรับโทษจึงถือว่าการบังคับเนี่ยโทษนะยังดำเนินต่อเนื่องตามปกตินี่คือฟังเราเริ่มเข้าใจนะครับนะ และเมื่อเข้านะครับนะเข้าก็พูดว่าและเมื่อเข้าเงื่อนไขพักโทษเนี่ยก็เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์นะครับนะที่ดำเนินการได้ตามกฎหมาย ดร.นั้นนะครับนะก็ย้ำครับว่าหากมีข้อบกพร่อง ในกระบวนการของกรมราชทัณฑ์นะครับหรือกระทรวงยุติธรรมนะครับนะหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบก็คือฝ่ายปฏิบัติไม่ใช่การกลับไปลงโทษตัวผู้ต้องขังซ้ำอีกนะครับนะ ก็บอกหากทำแบบนั้นนะครับนะประชาชนจะสับสนแล้วก็เข้าใจผิดว่าการกระทำเดียวกันเนี่ยสามารถถูกลงโทษหลายครั้ง ทั้งที่ไม่ใช่หลักการของกระบวนการยุติธรรมนะครับนะอันนี้คือดร.ณัฐกล่าวนะครับอันนี้ ก่อนวันที่30นะครับนะ เมื่อกี้นะครับนะที่อ่านแล้วผมคิดว่าหลายคนน่าจะเข้าใจนะครับนะหลังจากวันที่30นะครับนะที่ ศาลฎีกาเรียกว่าตีตกนะครับนะเกี่ยวกับคุณทักษิณเรียกว่าปมชั้น14นั่นแหละนะครับนะก็คือตีตกนะครับนะ แต่บางคนนะครับนะ กลับไปบิดอีกมุมนั่นแหละนะครับนะไปบิดอีกมุมนะครับนะ โดยเขาเรียกว่าไป ในโซเชียลนะครับนะ เหมือนกับเขาคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องกลับไปติดคุกนั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ อันนี้ก็เป็นความเห็นนะครับนะดร.ณัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเมื่อกี้ก็ฟังชัดเจนแล้วนะครับนะ ที่จริงไม่ได้ฟังแค่ดร.ณัฐนะครับนะผมก็ฟังมาหลายคนครับนะก็ บางครั้งก็พูดใน แนวทางกับดร.ณัฐนะครับนะหรือ แต่ถ้าไปฟังฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับนะ อย่างหมอตุลอย่างนี้ครับอย่างคุณช่ออย่างนี้นะครับนะ หลังจากนั้นนะที่ศาลตีตกนะเรื่องคุณทักษิณนะครับดร.ณัฐนะครับนะก็ชี้ชัดว่า ศาลยกคำร้องนะครับนะชาญชัยเนี่ยแกก็ใช้คำว่าเก็บคือเกมจบนะครับนะบังคับโทษทักษิณซ้าไม่ได้นะท่านผู้ชมนี่ ผมจะอ่านซ้ำอีกรอบนะท่านผู้ชมนะครับ เขาบอกว่าแม้ศาลฎีกาจะมีคำสั่งนะครับนะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจงข้อเท็จจริงในคดีข้อบังคับนะครับนะทักษิณชินวัตรแต่ดร.นะครับนะ แต่ดร.ณัฐนะครับนะก็ฟันธงนะครับนะเกมนี้จบตั้งแต่ศาลยกคำร้องนะครับนะ เรียกว่า ตั้งแต่ศาลยกคำร้องกันนะชาญชัยก็ชี้ชัดนะครับนะตามหลักกฎหมายกันนะบังคับโทษซ้ำไม่ได้นะครับนะ พร้อมถามประชาชนครับจะเชื่อเจ้าหน้าที่รัฐหรือกองแช่งนะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับนะ นี่ก็ไปคิดเอาแล้ว คือเอาไปคิดเอานะท่านผู้ชมนะครับนะ ก็ทักทายผู้ชนะมารพี่ฟาเวอร์นะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ก็วันที่1พฤษภาคมนั่นแหละนะครับนะที่ผ่านมานะครับนะ ดร.ณัฐครับณัฐวุฒิวงศ์เนียมนี่แหละนะครับนะก็เป็นนักกฎหมายมหาชนนะครับนะ คนดังนะครับนะก็มีให้ความเห็นนะครับนะ ทางกฎหมายต่อกรณีที่ศาลฎีกานะครับนะ เรียกว่าแผนกคดีอาญานะครับนะของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เรียกว่ามีคำสั่งยกคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะครับนะซึ่ง ขอให้ศาลเนี่ยไต่สวน การคุมขังครับนายทักษิณชินวัตรว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับนะ ดร.ณัฐก็บอกว่าแม้ศาลจะมีคำสั่งนะครับนะให้โจทก์เนี่ยหรือจำเลยนะครับนะโจทก์จำเลยเนี่ยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับนะอาทิ แล้วก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับแล้วก็แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับนะชี้แจงแล้วก็ข้อเท็จจริงเนี่ยภายใน30วัน และนัดไต่สวนวันที่13มิถุนายน2568แต่นะครับนะ ดร.ณัฐนะครับนะก็นักกฎหมายมหาชนนี่แหละนะครับนะก็ชี้ว่า ถ้าพูดถึงเกมทางกฎหมายเนี่ยเขาใช้คำว่า มันจบลงแล้วนะครับนะ แกใช้คำว่าถ้าเป็นเกมทางกฎหมายเนี่ยคือจบลงแล้วนะครับนะ เพราะศาลเนี่ยก็คือได้ยกคำร้องเรียกว่าในประเด็นสำคัญก็ว่าผู้ร้องไม่ใช่คู่ความหรือผู้ที่มีส่วนได้เสียในคดีนะครับนะอันนี้ก็เนี่ยครับนะไอ้ท่อนนี้นะครับนะ คือผู้ร้องไม่ใช่คู่ความหรือ ผู้มีส่วนเสียผู้มีส่วนได้เสียในคดี นะครับนะดร.ณัฐก็อธิบายนะครับว่าหลักสิทธิ์นะครับนะ หลักสิทธิในการร้องต่อศาลนะครับก็ต้องเป็นผู้เสียหายหรือ มีส่วนได้ส่วนเสียในโดยตรงในคดีนะครับนะ หากเปิดทางให้บุคคลทั่วไปนะครับนะเข้ายื่นคำร้องในคดีอาญานะครับนะที่สิ้นสุดลงแล้วนะครับนะ อาจก่อให้เกิดความปั่นป่วนต่อกระบวนการยุติธรรมนะครับนะท่อนนี้นะครับนะ ผมอ่านย้ำอีกรอบนะครับนะ เขาใช้คำว่าหากเปิดทางนะครับให้บุคคลทั่วไปเข้ายื่นคำร้องในคดีอาญาที่สิ้นสุดลงแล้วนะครับนะแกใช้คำว่าเป็นคดีอาญาที่สิ้นสุดแล้วนะครับนะ อาจก่อให้เกิดความปั่นป่วนต่อกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็พูดว่าแม้ศาลนะครับจะมีอำนาจไต่สวนเมื่อความปรากฏแก่ศาล แต่ก็เป็นเพียงนะครับนะการใช้ดุลยพินิจนะครับนะเพื่อความสมบูรณ์ของกระบวนการ ไม่ใช่การเปิดเกมใหม่ทางเรียกว่าทางกฎหมายนะครับนะ เรียกว่าดร.ณัฐนะครับนะก็ยัง กล่าวนะครับนะพร้อมกับเน้นนะครับว่าการพิจารณาของศาลฎีกานะครับนะเรียกว่าแผนคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกันนะยึดตามระบบไต่สวนนะครับนะพิจารณาเรียกว่าทุกข้อเท็จจริง จากพยานหลักฐานครับนะไม่ใช่ความรู้สึกหรือคำกล่าวหาจากบุคคลภายนอกนะครับนะนี่ อันนี้ผมว่าแกเป็นกลางมากนะครับนะท่านผู้ชมกันนะ แต่บางครั้งแกก็จะพูดอีกเรื่องคุณทักษิณอีกมุมแต่สังเกตบางครั้งคดีของคุณทักษิณเนี่ยแกก็จะพูดออกกลางๆอยู่มันมีนะ อันนี้ก็พอรับคือผมก็ อ่านบ่อยเหมือนกันนะครับนะ เขาก็ชี้นะครับว่าในคดีที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือการบังคับโทษเนี่ย การดำเนินการนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอำนาจนะครับนะ ของกรมราชทัณฑ์ ซึ่งสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับนะโดยมีกฎหมายกำหนดว่าไม่สามารถบังคับโทษทางอาญาในคดีเดียวกันซ้ำอีกได้นะครับนะนี่เขาบอกไม่สามารถบังคับโทษ ทางอาญาในคดีเดียวกันซ้ำได้อีกได้นะครับนะเป็นหลักการพื้นฐานทางกฎหมายอาญาแล้วก็สิทธิมนุษยชนสากลนะครับนะ ในส่วนที่สังคมเรียกว่าเคลือบแคลงว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยถูกจำคุกจริงหรือไม่นะครับนะดร.ณัฐก็ระบุว่าเป็นเรื่องที่ต้องฟังจากพยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง และชี้ชัดนะว่าไม่มีแนวโน้มนะครับที่เจ้าหน้าที่ระดับผู้บัญชาการเรือนจำหรือแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ จะกล่าวยืนยันในทางให้ผลร้ายแก่ตนเองหรือหน่วยงานรัฐนะครับหากไม่มีข้อเท็จจริงรองรับนะครับนะ นอกจากนี้ดร.ณัฐนะครับก็ยังยกคำวินิจฉัยเดิมของศาลว่าการส่งตัวผู้ต้องขังนะครับไปรักษานอกเรือนจำนะเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์นะครับนะ ซึ่งไม่อยู่นะครับในก็บอกว่าซึ่งไม่อยู่ในอำนาจของศาลในการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติถูกหรือผิด เพราะเป็นคนละเขตอำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกนะครับนะนี่ ก็คือ การส่งผู้ต้องขังนะครับไปรักษานอกเรือนจำนะเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์นะครับนะ แล้วก็ นักกฎหมายมหาชนนะครับนะก็ยังชี้นะครับว่าศาลเนี่ยย่อมรับฟังกันนะถ้อยคำของเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นหลักนะครับนะเพราะไม่เคยมีเหตุเรียกว่าโกรธเคืองหรือเป็นคู่ขัดแย้งกับฝ่ายใด โดยเฉพาะเมื่อมีเอกสารยืนยันกันมาจากเรือนจำ และการออกหนังสือรับรองการพ้นโทษของนายทักษิณแล้วเนี่ยยิ่งทำให้โอกาสกันนะที่ศาลจะยกคำร้องเนี่ยอีกครั้งเนี่ยเรียกว่ามีสูงมากนะเห็นไหม ที่หลายคนนะครับนะเรียกว่าเชียร์อยากให้คุณทักษิณ บางคนนะครับนะท่านผู้ชมผมไปอ่านในโซเชียลนะครับนะบางครั้งก็ไปอ่าน การพาดหัวข่าวนะครับนะ บางคนเขาดีใจนะครับนะที่บอกว่า โอกาสที่คุณทักษิณจะกลับไปเรือนจำมีมากนะครับนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่านี่ครับนะตั้งแต่ผมอ่านมาเนี่ยผม คือมันเริ่มชัดเจนนะครับนะ โอกาสที่ศาลนะครับนะจะยกคำร้องอีกครั้งเนี่ยเรียกว่ามีสูงมากครับนะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับนะคือถ้าไม่อคตินะ โอกาสเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะครับนะ ผมถึงบอกว่า บางคนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนะ คือรอดูไปเรื่อยๆนะครับนะยังไม่จบนะครับนะนอกจากนี้นะครับนะดร.ณัฐนะครับนะก็ยังกล่าวถึงกรณีที่นะครับอันนี้ท่านผู้ชมนะ ก็น่าจะเป็นคู่กรณีของคุณทักษิณไปแล้ว <laughs> นี่ท่านผู้ชมนะครับนี่ ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่ครับนะแกก็พูดด้วยนะ ขอบคุณนะครับนะ นอกจากนี้นะครับนะดร.ณัฐก็ยังกล่าวถึงกรณีที่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับนะที่ระบุว่าตนเนี่ยเคยไปพบนายทักษิณแล้วก็เห็นว่าไม่ได้ป่วยจริงว่า ท่านไม่ได้จบแพทย์นะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับย้ำนะครับนะ ท่านไม่ได้จบแพทย์และไม่ใช่ผู้รักษา จะมาให้ความเห็นทางการแพทย์ย่อมไม่มีน้ำหนักเท่าแพทย์ ที่รับผิดชอบโดยตรงนะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยนะครับนะผมว่า คือถ้าเราเอาตามโซเชียลนะครับผมว่าบ้านเมืองเนี่ยครับนะวุ่นวายนะครับนะ วุ่นวายไปหมดนะครับนะ คือถ้าเราไม่เชื่อหมอนะครับนะไม่เชื่อหมอไม่เชื่อแพทย์ไม่เชื่อเจ้าหน้าที่เนี่ย แล้วเราไปเชื่อตามโซเชียลนะครับนะนักสืบโซเชียลนะครับนะหมอในโซเชียลนะครับนะ <laughs> แล้วก็ นักกฎหมายในโซเชียลเยอะมากนะท่านผู้ชมนะ ก็ดูแล้วกันว่ามันจะปั่นป่วนขนาดไหนนะครับนะ นี่แหละนะครับนะแกก็ยังพูดว่าที่กล่าวถึง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กันนะ ที่ระบุว่าตนเนี่ยเคยไปพบนายทักษิณแล้วก็เห็นว่าไม่ได้ป่วยจริงนะครับว่า ดร.ณัฐก็บอกว่าท่านนะไม่ได้จบแพทย์นะครับนะและไม่ใช่ผู้รักษา จะมาให้ความเห็นทางการแพทย์ย่อมไม่มีน้ำหนัก เท่าแพทย์ที่ผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับนะท่านผู้ชมเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะเชื่อใครท่านผู้ชมนะครับนะ นอกจากนี้คณะสุดท้ายดร.ณัฐก็ยังฝาก คำถามถึงประชาชนว่าจะเลือกเชื่อใครนะครับนะ ระหว่างผู้บัญชาการเรือนจำนะครับนะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับนะแล้วก็แพทย์ประจำโรงพยาบาลตำรวจ ก พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับแล้วก็ นายชาญชัยนะครับนะ ที่เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์กันนะผู้ ไม่มีส่วนได้เสียในคดีพร้อมนะครับนะย้ำว่าการวิพากษ์วิจารณ์ ต้องตั้งอยู่บนหลักกฎหมาย นะครับนะไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช้อารมณ์หรือการเมืองนะเห็นไหม